เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
พบกับรายการกองทุนสายบวก ดำเนินรายการโดยคุณคมสัน พลานุสนธิ กรรมการบริหาร ประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดและผลิตภัณฑ์ รายการที่จะพาทุกท่านไปร่วมเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน จากบลจ. Asset Plus
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการกองทุนสายบวกนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 6 นะครับ วันนี้ เราจะพูดคุยกันนะครับ ถึงโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นที่ถือได้ว่าปีนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นตลาดหุ้นหนึ่งเลยนะครับ ที่ปีนี้เนี่ยมีการผลการดำเนินงานที่ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีมากนะครับ ก็ อย่างที่ เราทุกท่านทราบกันนะครับ ว่ายุโรปเนี่ยเป็นหนึ่งใน ภูมิภาคนะครับ หรือประเทศที่ปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ หลักๆเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องของ การ ฉีดวัคซีนนะครับ ที่ทำได้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ตอนนี้เฉลี่ยในยุโรปเนี่ย คนที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วเนี่ยมีน่าจะมากกว่าประมาณสัก 65-70% นะครับ ซึ่งก็ทำให้ ยุโรปเองเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าผ่านจุดต่ำสุดของ การเกิดโรคระบาดที่ผ่านมาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเศรษฐกิจยุโรปสามารถกลับมาเปิดเมืองกลับมาเปิดประเทศนะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตกันตามปกติได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ทิศทางของเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยจริงๆก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ แต่ว่าที่ดีขึ้นมากๆเลยเนี่ยก็คือช่วง ในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะครับ รวมถึงไตรมาสข้างหน้าด้วยนะครับ ก็ ต้องบอกว่ายุโรปเองเนี่ยถือเป็นภูมิภาคที่ก็ตั้งแต่มีการ เกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ยุโรปเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีการอัดฉีดนะครับ เม็ดเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยมากที่สุดในโลกนะครับ ก็ ตัว งบดุลของทางธนาคารกลางยุโรปเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วง ก่อนเกิดวิกฤตโรคระบาดเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 ล้านล้านเหรียญยูโรเนี่ยนะครับ ปัจจุบันผ่านมาประมาณสัก 1 ปีเศษๆเนี่ยนะครับ ก็ปรับขึ้นไปถึงเกือบ8 trillion นะครับ 8 ล้านล้านยูโร ก็คือเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับ ก็ ผ่านด้วย มาตรการต่างๆนะครับ ผมขอเรียกสรุปง่ายๆว่าก็คือเหมือนมาตรการ QE ของสหรัฐ แต่ว่ายุโรปเนี่ยมีหลายมาตรการมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นPEPP APP อะไรต่างๆนานานะครับ การ อัดฉีดสภาพคล่องนะครับเข้าซื้อพันธบัตร ต่างๆในประเทศที่เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนะครับรวมถึงเข้าซื้อตราสารหนี้ภาคเอกชนตราสารหนี้ไฮยิลด์ต่างๆซึ่งได้รับผลกระทบนะครับในช่วง วิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่า ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยเป็นหนึ่งในธนาคารกลางที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือ เศรษฐกิจของยุโรปรวมถึงเศรษฐกิจโลกเนี่ยมากที่สุดนะครับจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วง เกิดวิกฤตเนี่ยก็คืออัดฉีดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วปีนี้เองเนี่ยก็ยังอัดฉีดเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าในช่วงการประชุมธนาคารกลางยุโรปในช่วงประมาณสักกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีการพูดถึงว่าอาจจะมีการ ทยอยการลดวงเงินเข้าซื้อผ่านโครงการ QE บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้กำหนดว่าจะลดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ พร้อมที่จะกลับเข้าซื้อนะครับเสมอนะครับถ้าเกิดว่ามีสัญญาณเรื่องของ ตัว variant ต่างๆเรื่องของสายพันธุ์ใหม่ต่างๆหรือการที่อะไรก็ตามที่ทำให้เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยอาจจะกลับไปสู่ภาวะที่อาจจะ มีการ ตกต่ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยธนาคารกลางยุโรปก็พร้อมนะครับที่จะเข้าซื้อปัจจุบันเนี่ย ธนาคารกลางยุโรปเนี่ย เข้าซื้อ QE เนี่ยนะครับเม็ดเงินวงเงิน QE เนี่ยเฉลี่ยเดือนละประมาณสัก 80,000 ถึง 100,000 ล้านเหรียญยูโรนะครับก็ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ใกล้เคียงกับทาง ธนาคารกลางสหรัฐนะครับอาจจะมากกว่าเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับ เป็นตัวที่ทำให้ ตัวอัตราดอกเบี้ย ของประเทศในยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างต่ำนะครับปัจจุบันธนาคารยุโรปเนี่ย มีดอกเบี้ยติดลบนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก 0.4 0.5% นะครับแล้วก็พันธบัตรส่วนใหญ่ของในประเทศยุโรปเนี่ย ให้ผลตอบแทนยิวที่ติดลบหมดนะครับนั่นหมายความว่าจินตนาการง่ายๆนะครับเราเป็นคนเยอรมันเนี่ย ถือพันธบัตรรัฐบาลเยอรมัน10ปีเนี่ยนะครับดอกเบี้ยติดลบ 0.5% นะครับนั่นหมายความว่า10ปีผ่านไปนะครับเราจะต้องเสียเงินให้กับรัฐบาลเยอรมันเนี่ย 5% นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับว่าทุกวันนี้ ขณะที่ ตัวพันธบัตรประเทศเหล่านี้ติดลบแต่ก็ยังมีคนที่ยังไปซื้อพันธบัตรเหล่านี้อยู่นะครับแล้วก็แน่นอนการที่พันธบัตรติดลบหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ารัฐบาลก็มีเงินนะครับมีรายได้จากการกู้นะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับรัฐบาลมีรายได้จากการกู้เงินนะครับอย่างยกตัวอย่าง เยอรมันเมื่อกี้เนี่ย กู้เงิน10ปีนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยได้เงินมาอีก 5% นะครับเป็นรายได้นะครับปกติเราเข้าใจว่ากู้เงินจะต้องเสียดอกเบี้ยนะครับประเทศในยุโรปเมื่อกี้ยกตัวอย่างเยอรมันไปแต่จริงๆหลายประเทศเป็นอย่างนั้นนะครับกู้เงินวันนี้ สามารถเอาเงินที่กู้เนี่ยแล้วก็ได้รายได้ด้วยแล้วก็ถามว่าเงินที่กู้เนี่ยเอาไปทำอะไรก็เอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกนะครับถามว่าทุกประเทศทุกรัฐบาลในช่วงวิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า ใช้ทั้งนโยบายการเงินและการคลังเนี่ยสู้กับปัญหานะครับเมื่อกี้ผมเล่าไปเรื่องนโยบายการเงินนะครับของยุโรป นโยบายการคลังเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับในต้องบอกว่าตั้งแต่มีการก่อตั้งสหภาพยุโรปหรือจริงๆจะบอกว่าตั้งแต่มีภูมิภาคยุโรปขึ้นมาก็ว่าได้นะครับที่ แต่ละประเทศเนี่ยอัดฉีดเม็ดเงินนะครับประมาณเฉลี่ยเนี่ยนะครับ 30-50% ของ GDP นะครับเพื่อที่จะ ใช้ในการช่วยเหลือแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่เกิดวิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมานะครับคิดง่ายๆคือว่า ประชากรประเทศเหล่านี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เสียภาษีค่อนข้างเยอะแล้วก็ช่วงที่เกิดวิกฤตโรคระบาดเนี่ยไม่สามารถไปทำงานได้หรือจะต้องทำงานจากที่บ้านหรือจะต้องหยุดงานตกงานต่างๆเนี่ยรัฐบาลนี่แจกเงินให้เลยนะฮะในยุโรปเนี่ยเฉลี่ยก็คนหนึ่งก็อาจจะได้ไปสัก 1,500 ถึง 2,000 ยูโรก็คือตกเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 50,000 ถึง 80,000 ถึง 100,000 บาทนะครับก็อยู่สบายๆใช้นะครับอยู่บ้านดู Netflix ไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนนะครับก็อันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเลยทำให้ เศรษฐกิจในภูมิภาคยุโรปเนี่ยก็โอเคในช่วงที่เกิดวิกฤตก็อาจจะมีถดถอยลงไปบ้างแต่พอฟื้นตัวกลับมาเนี่ยนะครับในขณะที่มาตรการเหล่านี้ก็ยังอยู่นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือยุโรปเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีหลายประเทศใช่ไหมครับเวลาออกมาตรการเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างช้าในแง่ของงบประมาณที่เป็นภาพรวม แต่ละประเทศเนี่ยนะครับมีงบประมาณของตัวเองนะครับในการอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผ่านนโยบายการคลังก็คือการเอาเงินใส่กระเป๋าให้กับประชาชนไปใช้จ่ายนะครับซึ่งอันเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟังช่วงต้นไปว่าแต่ละประเทศเนี่ยทำกันไปถึงประมาณสัก 30-50% ของ GDP นะครับประเทศไทยนี่นั่งอิจฉาตาปิบๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำกันไปแค่ประมาณสัก 5-10% ของ GDP นั่นเองถือว่าน้อยมากนะครับแต่ประเทศเหล่านี้เนี่ยเขามีฐานะการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ กู้เงินค่อนข้างถูกเพราะนั้นก็มีงบประมาณที่จะทำและอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังในช่วงต้นว่าทุกวันนี้บริษัททุกวันนี้ประเทศเหล่านี้กู้เงินเนี่ยดอกเบี้ยติดลบนะครับกู้เงินแล้วได้รายได้ขึ้นมาก็ยิ่งกู้เข้าไปใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ในช่วงตอนที่เกิดวิกฤตเมื่อประมาณสักช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มประเทศในยุโรปเนี่ยก็มาคุยกันนะครับสหภาพยุโรปว่าจะมีการจัดตั้งกองทุนที่ชื่อว่า EU Recovery Fund นะครับเพื่อ สนับสนุนแล้วก็ช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวต่างๆตรงนี้นะครับวงเงินเนี่ย 750,000 ล้านยูโรนะครับเมื่อกี้ถ้าทวนนะฮะข้อที่1มีการอัดฉีด เงินผ่านโครงการ QE นะครับเพิ่มสภาพคล่องทางด้านการเงินประมาณ 3.5 trillion ยูโรถึง 4 trillion ยูโรนะครับอันนั้นเป็นเงินที่ อัดฉีดเข้าไปในระบบการเงิน แล้วแต่ละประเทศเนี่ยก็อัดฉีดเงินเข้าไปให้แต่ละประเทศอีกมากกว่า 30-50% ของ GDP อันนี้ก้อนที่3นะครับเพิ่งมานะฮะเพิ่งเบิกจ่ายกันเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะเพราะว่ากว่าจะตกลงกันได้กว่าจะมีข้อสรุปกันได้อันนี้อีก 750,000 ล้านยูโรนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งให้กับประเทศสมาชิกเป็นเงินให้เปล่าเลยนะครับแต่ละประเทศเอาไปเลยนะครับไปใช้เยียวยาผลกระทบจากเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะครับประมาณ 390,000 ล้านยูโรแล้วก็มีเงินปล่อยกู้อัตราดอกเบี้ยต่ำอีก 360,000 ล้านยูโรนะครับอันนี้เพื่อให้ภาคเอกชนเนี่ยหรือภาคธุรกิจ SME เนี่ย สามารถที่จะต่อสู้ไปได้นะครับเราว่าเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำของเขาเนี่ย ก็คือดอกเบี้ย 0% นะครับหรือติดลบด้วยซ้ำไม่มีดอกเบี้ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นดอกเบี้ยศูนย์นะฮะก็คือ ใครไม่มีเงินเนี่ยสามารถมาขอเงินในโครงการนี้ไปได้เลยนะครับ 2-3 ปีเพื่อที่จะช่วย พยุงการจ้างงานของบริษัทหรือว่าช่วยให้ธุรกิจประคับประคองให้ไปรอดได้นะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็คือเอาไปพัฒนานะครับ R&D Research and Development ในการ หาต้นตอหรือว่าใช้ในการวิจัยพัฒนานวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้กับการสู้วิกฤตในครั้งต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางสหภาพยุโรปเนี่ยมีการตกลงกันเพราะนั้นอย่างที่เล่าตอนต้นนะฮะยุโรปที่น่าสนใจที่เป็นอะไรที่เราชอบมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมารวมถึงในอนาคตในช่วงอย่างน้อยๆก็3เดือน6เดือนข้างหน้าเนี่ยก็คือ1เศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วนะครับ reopening กลับมาค่อนข้างชัดเจนเปิดประเทศกันเรียกได้ว่าปกติแล้วนะครับทุกอย่างเปิดหมดนะครับคนฉีดวัคซีนเต็มที่นะครับเกือบ 70% ภูมิคุ้มกันหมู่ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับอย่างที่2นโยบายการเงินนะครับเมื่อกี้ อัดฉีดกันสุดๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยยุโรปเนี่ย น่าจะมีการทำ QE ไปอย่างน้อยๆจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้านะครับก็อีกประมาณ6เดือนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะมีการลดลงมาแต่คงยังน่าจะยังมีการเข้าซื้ออยู่บ้างนะครับแล้วสิ่งสำคัญคือยุโรปเนี่ยก่อนจะขึ้นดอกเบี้ยจริงๆก็คือปี 2024 อย่างเร็วนะครับก็อีกประมาณ2ปีข้างหน้าเลยเพราะนั้นก็เรียกได้ว่า ทิศทางการลงทุนยุโรปเนี่ยค่อนข้างสดใสนะครับบวกกับประเด็นสุดท้ายที่ผมเล่าให้ฟังไปก็คือเรื่องของเงิน โครงการ EU Recovery Fund นะครับซึ่งเป็นเงินให้เปล่าแก่ประเทศสมาชิกเนี่ยอีก 750,000 ล้านยูโรอันนี้ก็จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงหลังจากเดือนสิงหานี้นะครับเพิ่งเริ่มมีการเบิกจ่ายช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพราะนั้นยุโรปเนี่ยเด่นมากๆนะครับเพราะนั้นพอภาคเศรษฐกิจเด่นขนาดนี้เนี่ยแน่นอน กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ได้มีการปรับประมาณการกันเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยุโรปเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีการปรับ ประมาณการกำไรเนี่ยสูงเป็นอันดับ2นะครับในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับก็อันนี้ก็สะท้อนว่าพอเศรษฐกิจฟื้นตัว นโยบายการเงินยังผ่อนคลายมากๆมีนโยบายการคลังเข้ามาเสริมอีกเพราะนั้นกำไรบริษัทจดทะเบียนก็มีแนวโน้มในการปรับเพิ่มขึ้นซึ่งพอแนวโน้มกำไรบริษัทจดทะเบียนปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนในตลาดหุ้นชอบมากนะครับก็คือเรื่องนี้นะครับก็นำมาสู่ ผลการดำเนินงานของ หุ้นกองทุนหุ้นต่างๆที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าหุ้นยุโรปเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเฉลี่ยนะครับดัชนี MSCI ยุโรปเนี่ยก็ปรับขึ้นมากันถึงประมาณสัก 17-18% แล้วนะครับแล้วก็ณระดับราคาในเรื่องของพื้นฐาน valuation ในแง่ของ PE ความถูกแพงของหุ้นเนี่ยปัจจุบันยุโรปเนี่ยเทียบกับในอดีตตัวเองก็ยังถือว่าถูกนะครับยังอยู่ในค่าเฉลี่ยเทียบกับภูมิภาคอื่นอย่างสหรัฐก็ถือว่าถูกกว่าสหรัฐนั้นเพราะฉะนั้นยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งในภูมิภาคที่เรายังคงชอบมากๆในการลงทุนหลังจากนี้นะครับซึ่งทางบลจ. Asset Plus เราก็มีกองทุนนะครับหุ้นยุโรปชื่อว่า ASP-EUG นะครับ ASP Europe Growth Fund นะครับซึ่งเราเนี่ยลงทุนนะครับผ่าน Master Fund ที่ชื่อว่าBaillie Gifford นะครับ European Equity Fund นะครับซึ่งก็เป็นบลจ.ที่มี การบริหารจัดการกองทุนหุ้นที่ถือว่าเก่งที่สุดในโลกที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศสกอตแลนด์นะครับเพราะนั้นก็แน่นอนหุ้นยุโรปถือเป็น ภูมิภาคของ ที่ทาง Baillie Gifford เนี่ยเขามีความถนัดมากๆอยู่แล้วนะครับซึ่ง กลุ่มอุตสาหกรรมที่ Baillie Gifford เขาเน้นลงทุนอยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากวัฏจักรเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่ม IT ต่างๆนะครับกลุ่มธนาคารสถาบันการเงินนะครับซึ่งอันนี้ก็ เป็น character ทั่วๆไปหรือเป็นลักษณะทั่วๆไปของกองทุนหุ้นยุโรปอยู่แล้วที่ได้รับประโยชน์กันช่วงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Baillie Gifford ต่างจากกองทุนหุ้นยุโรปอื่นๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของน้ำหนักการลงทุนในประเทศนะครับซึ่งกองทุนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งนะครับทุกคนอาจจะตกใจนะครับว่าหุ้นที่เขาไปลงคือประเทศสวีเดนนะครับกว่า 25% เป็นหุ้นที่ listed อยู่ในประเทศสวีเดนหรือเป็นบริษัทจดทะเบียนในสวีเดนซึ่งต้องว่าสวีเดนเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีนวัตกรรมค่อนข้างสูงนะครับบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยทำธุรกิจที่มี high value added ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างถึงความแตกต่างนะครับของ Baillie Gifford นะครับในการบริหารกองทุนแล้วก็นำมาซึ่งผลการดำเนินงานที่โดดเด่นนะครับในปีนี้ ทำผลงานไปแล้วเนี่ยสูงกว่า 20% ก็ชนะดัชนีพื้นฐานหรือดัชนีเปรียบเทียบได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วในมุมมองในอนาคตเนี่ย ทาง Asset Plus เราก็ยังมองว่ากองทุนหุ้นยุโรปนะครับ ASP-EUG เนี่ยน่าที่จะยังเป็นหนึ่งในกองทุนที่ยังสามารถที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกับนักลงทุนได้นะครับตามปัจจัยต่างๆที่ผมได้กล่าวไปนะครับในวันนี้นะครับก็นักลงทุนท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับการลงทุนในหุ้นยุโรปนะครับหรือคิดว่าภูมิภาคนี้เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์นะครับตามที่ ปัจจัยต่างๆที่ผมเล่าไปรวมถึงเชื่อมั่นใน บริษัทจัดการอย่าง Baillie Gifford นะครับก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับจากในเว็บไซต์หรือ mobile application ของทางบลจ. Asset Plus นะครับแล้วก็อาจจะพิจารณานะครับเข้าเลือกลงทุนหรือทยอยสะสมลงทุนได้นะครับก็คิดว่ากองทุนนี้เนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่น่าจับตาแล้วก็น่าสนใจมากๆในอนาคตช่วง 3-6 เดือนข้างหน้านี้นะครับก็วันนี้สำหรับรายการกองทุนสายบวกนะครับก็ขอฝาก กองทุน ASP-EUG นะครับไว้เท่านี้นะครับแล้ว ติดตามนะครับการลงทุนที่น่าสนใจนะครับที่ฮอตในช่วงนี้นะครับกันอีกครั้งใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการกองทุนสายบวกทุกวันพุธนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Applicatio ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111